ความสำเร็จนั้นมิใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้ามาประทานให้ หากแต่ต้องลงมือทำด้วยตนเอง ถ้าตั้งใจทำตามแบบแล้ว ทุกอย่างต้องสำเร็จ หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ อีกหนึ่งคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านได้เจริญภาวนาทุกวันก่อนบิณฑบาต ว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วย เพราะปรากฏว่าการเจริญพระคาถานี้ ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้สี ได้เลิกอาละวาดทำร้ายคนเดินเรือในแม่น้ำน่าน เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านจะภาวนาทุกทีตอนที่บิณฑบาตทางเรือ มันจะคอยว่ายน้ำตามเรือ ไม่ทำอะไรผู้คน จนบางทีถ้าหลวงพ่อเงินท่านจะข้ามแม่น้ำ ว่ากันว่ามันจะว่ายมาที่หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินก็นั่งบนหลังมันข้ามแม่น้ำไปได้ ซึ่งพระคาถานี้เป็นคาถาเดียวกันกับที่สมเด็จโตใช้สะกดจระเข้ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้คือหลวงพ่อใหญ่แห่งเมืองพิจิตร หนึ่งในอาจารย์ของสมเด็จโต และคาถานี้หลวงพ่อไป วัดท่าหลวง ก็ยังใช้เสกตะกรุดกระดูกแร้งจนลือเลื่องอีกด้วย หากพร้อมแล้วให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ เรื่องราวความเป็นมาของพระคาถานี้ เล่ากันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิต ไม่เคยได้ทำความดีเลย วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่า ตากับยายคู่นี้ได้เคยถวายสังฆทาน แก่สมเด็จพระพุทธตัณหังกรมาก่อน แต่มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกร ผลของกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยาก หลายภพหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปในเจ็ดวัน จึงควรจะสอนให้ภาวนา เพื่อไม่ให้ไปทางอบาย รุ่งเช้า พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัยอยู่ พอไปถึง พระองค์ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสี จนตายายสองคนเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่า อยากรวยไหม ตากับยายก็บอกว่า อยาก พระองค์บอกว่า ตถาคตจะให้คำภาวนา แล้วจะรวย ตายายก็ดีใจ แต่ต้องนั่งบ่นภาวนาไปนะ ห้ามจับปลานะ ตากับยายทั้งสอง ก็รับคำ ก็นั่งภาวนา คำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ก็คือ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ ตายายก็ภาวนาไป ผ่านไปเจ็ดวัน ทั้งสองก็ตายลง นายนิรยาบาลก็มารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตาย ทำให้ดวงวิญญาณทั้งสองจิต จับที่คำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปสำนักพญายมราช นายบัญชีก็อ่านความดี ความเลวของดวงวิญญาณทั้งสอง และเรียกวิญญาณกุ้ง ปลา เต่า ที่ตากับยายเคยฆ่า มาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมา ก็มีเต่ามาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาคาถานี้ เป็นการแผ่เมตตา ขออโหสิกรรม ฉันไม่โกรธเธอหรอก ขออโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ ตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเกิดที่ชั้นจตุมหาราชิกาได้ ตากับยายก็งงว่า ตนได้ฆ่ากุ้ง ปลา เต่ามามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชบอกว่า ก็พระที่พวกเจ้าเจอ คือองค์พระพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กรรมมะจุติ สัมพุทโธ แปลว่า กรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน โดยอานุภาพพระสัมพุทโธนะสิ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมหมด ท่านก็ว่าดวงจิตเจ้าทั้งสอง ผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิได้ จะได้ไปชั้นจตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้น พระโมคคัลลานะ ได้ไปพบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้ จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ ตกทอดสืบมาอย่างพระครูใหญ่ วัดเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จโต และหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่ได้เรียนสืบกันมา โดยส่วนตัวแล้ว อาจารย์ก็ใช้คาถานี้ในการภาวนา ไม่ว่าจะนั่ง นอน ยืน เดิน หรือทำกิจกรรมอะไรอยู่ หากพลั้งเผลอ หรือสามารถดึงสติกลับมาได้ ก็จะใช้คาถานี้ในการบริกรรม ให้เกิดเป็นพุทธานุสติ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง เราจะอัดคลิปวิดีโอลงทุกๆวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัส อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีพึ่งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาลิกา แป้งเสกนักกันกรูด้านเสน่ห์เมตตา ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์พัชรินทร์ตามตำราพิธีโบราณ และการทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เรียกจิตเรียกนามเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ตลอดจนการลงณหน้าทอง ลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตามรับชมเพจ ได้ที่ลิงก์ข้างใต้ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ